สวัสดีครับ นะครับหลายๆท่านคง เคยติดตามนะครับแล้วก็คงยังจำได้ สำหรับ โพนกุมารน้อยนะครับเป็นหลุมฝังศพเด็กน้อยนะครับซึ่ง นานแล้วแหละนานแล้วแหละแล้วก็เป็นที่ฮือฮาไปพักหนึ่ง นะครับก็ถูกทั้ง อะไรนะ ถูกทั้งไทยถูกทั้งต่างชาติเนี้ยนะครับถูกบ่อยมากนะช่วงนั้นฮือฮามากถูกบ่อยมากจนมีคนนำศาลมาตั้งให้ นะครับนำศาลมาตั้งให้ นะแล้วก็ได้ห่างหายไปนานสักพักหนึ่ง วันนี้เรา พาไปขอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ขอกันอีกครั้งหนึ่งเลย นะครับขอเลยงวดนี้ขอเลยนะ นะครับขอโดยการจุดธูปเสียงทายธูปเสียงโชคนั่นแหละฮะ นะครับขอโดยการจุดธูป จะได้เลขตัวไหนนั้นนะครับเราไปชมคลิปกัน
มาดูกันนะครับ ลมแรงนะครับแต่ว่าเทียนไม่ดับนะครับ ลมแรงแต่เทียนไม่ดับ ด้านข้างนั้นจะเป็นจอมปลวกนะครับด้านข้างจะเป็นจอมปลวก เดี๋ยวมาดูเรามาดูดู ด้านหลังนี้จะเป็นน้ำนะครับด้านหลังจะเป็นน้ำ นะครับด้านหลังจะเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำ เป็นกอไผ่นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ ฝัง พุทธวายอย่างนี้นะครับเป็นจุดที่ฝังนะครับฝังจริงเลยนะครับฝังจริงเลย จอมปลวกมีจอมปลวกสองจอมปลวกคู่นะครับนี่ จอมปลวกสีดำหนึ่งอัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตัวเลขนะครับว่า จะได้ตัวไหน ไปดูตัวเลขกัน หลายคนได้โชคจากจุดนี้มาแล้วนะครับบางท่านก็เพิ่งจะอาจจะเข้ามาติดตามนะครับ ลองนำไปลุ้นดูนะครับใครจะไปลุ้นอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับลองนำไปลุ้นดูวันนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมบอกย้ำเสมอนะครับว่าเป็นแค่แนวทาง ศาลกุมารนะครับศาลกุมาร อยู่ที่วัดนะครับอยู่ในวัดเลยนะครับ เนี่ยแต่ตัวเลขตัวนี้นะครับออกบ่อยมากเลยนะครับตัวเลข ถ้าเกิดผมมาเมื่อวานนี้ผมวัดหลายท่านอาจจะถูกนะครับวันก่อน นี่มันเป็นเลขห้าเก้าอยู่ที่ขา ศาลกุมารนะครับศาลกุมาร ใครจะเป็นลุ้นอะไรนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะมาถึงนี้หรือลุ้นวันนี้เย็นนี้ นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับผมย้ำนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขกันนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขกัน ต้องขออภัยนะครับกล้อง ตัวแรกนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่งมาแล้วนะครับหนึ่ง ขอเย็นนี้อ๋อคุณพี่เข็มพรนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ นำน้ำแดงมาถวายน้องกุมารนะครับศาลกุมาร ลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกัน จุดนี้เป็นจุดฝังจริงนะครับจุดฝังจริงนะครับเมื่อก่อนคุณยายนะครับคุณยายได้พาหลานนะครับพาหลานมา แถวนี้นะครับมาแล้วก็ เกิดนะครับหลานจมน้ำนะครับจมน้ำณจุดนี้นะครับจุดจมน้ำนะครับคนสมัยโบราณก็ฝังไว้ที่นี่นะครับฝังไว้ที่นี่ อืม จะบอกนะครับว่าตรงเลขพศนะครับ <laughs> เลขพศก็จัดไปเลยนะครับเลขพศนะครับ จะตรงเลขพศหรือเปล่า ลุ้นดูเสี่ยงดูนะครับ อ่ะ ใกล้เคียงกับเลขอาจารย์ม้วนนะครับใกล้เคียงกับเลขอาจารย์ม้วน <laughs> ศาลกุมาร นะครับ โอ้มีคนมาเปิดเพลงกวนผมอีกแล้วนี่ขับรถผ่านมานะครับเอาลุ้นนะครับศาลกุมารนะครับศาลกุมารเมื่อก่อนให้ถูกบ่อยมากนะครับให้ถูกบ่อยมากนะครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ กุมารนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู ลมแรงแต่เทียนไม่ดับเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ หนึ่งสองศูนย์นะครับ